สวัสดีจ้ามื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน พาเขาโขกเขาไปเด้อเด้อจ้าเด้อ เขามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้าเด้อ วันนี้ยายไม่ได้มาเด้อจ้า
สวัสดีครับ
จ้า มาเขาไปเลยลุ่นเลยพี่น้องมาสิมานมาหมาน เลาะปลาหาเห็ดใส่บะไดก็มาลุ่นเลยจ้า โอ้ย ฝนตกเมื่อคืนเด้อจ้าเด้อ อ๋อผุนพี่น้อง ไป ไอ้มันมันนะพี่น้อง คนในไปใกล้กับมันทักมันแน่ เขาก็ไปเหี่ยงเนาะพี่น้อง จ้ากับยายแล้วก็เฒ่าแล้วไป ไงตาทอง มากลุ่มมาหาสกันเด้อพี่น้อง พี่น้องนึกว่าในเห็ด อู้ ดอก ดอกอันนั้นเขาเอิ้นดอกหยังตาทอง น้องซื้อดอกแล้วอะ ไม่เห็นว่าดอกอีดีตัวนี้ <laughs> โอ้ยหาพยางด้นพี่น้องมาท่านพ่ออยู่ ปลากับปลาใหญ่อยู่พี่น้อง อืม
เห็ดเมา
อ่ะอู้ตะของพอเฮ็ดอีกอะ
เห็ดเมาพี่น้อง
เฮ็ดเมา โอ้เฮ็ดคืออันนี้เนาะ
นึกว่าแต่ เฮ้
เป็นกีบกี่อยู่
ว่าแต่เห็ด พร ขาวดิน
อืมอ่ะลุยพี่น้อง เป็นบันของตาหมดนี่กับยายนี่ เมืองห้อยทางเขายางจนแป้นเมื่อพี่น้องเอ้ย เขาก็มาเหี่ยงเนี่ยแหละเนาะพี่น้อง โอ้ขนาดที่น้ำมันกระปูยังหน่อยอยู่จ้าเด้อนี่เห็นมั้ยนะ ทอง อยากกินแหวได้นี่ อยากกินแหววะนี่ <laughs> อู้ตาทองไปฝุ่นละ ยังตาทอง ฮะ เห็นลังแหละ ไปมึงพี่น้องไปตาทองเห็นล่ะ โอ้ยพี่น้องมึงแก ปลากระลึกดีดี เออ ดีน้ำบ่หก โอ้ยเอ้ย เออมันจะควรตาทอง
ครับเห็ดแดงพี่น้องดอกนึง
เฮ็ดกอแดงว่ะ เออนี่ เออเอาเก็บตาทอง เออมันอยู่ เทื่อมันเกิดเป็นหมู่เลยนะตาทอง
หลายตะกี้มันหลาย
แม่น เออ
ดอกงามๆ
ดอกงามๆเลย อ่ะพอก็พอน้ำๆเลยบัดนี้ น้อง โอ้ยเฮ็ดลังแหล่ นะพี่น้อง
ได้พี่น้อง
เก็บ ดอกงามๆเลย
งามๆเลย หน่อยแท้
นั่นไง โอ้พออีกล่ะ ยังตุ่มเฮ็ดโพ่น เออไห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 พี่น้อง เออเออเออ
ใกล้ๆเลยพี่น้อง
โอ้ยนี่เด้พี่น้องเห็นบ่ครับ เออ
เออ
อืม อ่า เห็ดแล้วมันกระปู ดอกใหญ่ๆ อืม ดอกใหญ่ๆพี่น้อง อ่า อืม อ๋อพี่น้องดอก ดอกเขาพรรษา โอ้ยงามอีดีพี่น้อง เป็นปุ่มเป็นปุ่มเลยอ่ะ เออ เนี่ยมันขาวๆมันคือหยังไปหลุนเลยพี่น้อง อ๋อนี่เด้ ตาทอง อืม อ๋อ อืม
เห็นไหมพี่น้อง
อ๋อเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดข้าวแป้ง อ้าวตาทอง
ดอกคู่เลยพี่น้อง
ดอกคู่เลยเนี่ยเม็นขาวๆ
คู่
อ๋อ
อืม อืม
อืม
งามงามขาแปะ
ดอกงามๆเลย อ๋อ อยู่ทางไหน ตอบว่า พ่อหรือเปล่า ตาทองมาแล้ว พี่น้องเอ้ยมีหยังกัดขา ลูกสาวนี่ ปวดมุบมุบมุบเลย ปวดมุบมุบมุบเลยพี่น้อง เดี๋ยวยาตาทองอยู่นี่ ขนาดใส่รองเท้าเต็มหยุดเลยนี่พี่น้อง นี่นี่เห็นบ่สุดเขาปลา นี่พี่น้องนี่ สุดเขาปลาแต่ก็มันยังต่อได้พี่น้อง นี่พี่น้อง โอ้ปวดขาดิ อ๋อเฮ็ดหยังนี่เป็นหมูเลย เอาไว้นั่งก่อนมามาเบิ่งนี่ก่อน สามดอก โอ้นี่พี่น้องเห็นบ่ ดอกหนึ่ง ดอกสอง พูนดอกสามพี่น้อง ป๊าดตาทองมาเบิ่งเบิ่งดอกหยังนี่ เฮ็ดหยังตาทอง
เดี๋ยวกันเบิ่งกันด้วยพี่น้อง โอ้ อื่นเฮ็ดย่างพี่น้อง
เออเอาเก็บ ดอกงามๆเลย เออเออ เอาเก็บ ดอกที่สอง พูนดอกที่สาม อืม พ่อเฮ็ดพูนก่อน เลือกให้ลูกสาว เออมาเก็บเห็ดสามดอก ไห มาพี่น้องอุ้ย นี่
นี่ตุ่ม
โอ้โหนี่เด็ดตุ้ม นี่อ่ะ ไปปนตืมกัน
กระดุมมันพี่น้อง
แม่น ตาทอง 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 พอบ่ ปวด ปวดขาแม่มันยังตอดนั่นแหละมันปวดมุบมุบมุบอยู่ ไปไป ไปเด้อ อัง พอของดีอีกแล้วบ่ ไป ลุยต่อตาทองพอของดีอีกละ โอ้ยพี่น้อง ปาด หน่วยใหญ่ๆหน่วยงามๆเลยพี่น้อง บักผีพวน อ่า
สุกสุกกำลังสุกนี่
อ่าตาทองเก็บแล้วคุณ อือกำลังสุกเต็มเลย ปาดตาทอง
เก็บเลยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยอ่ะ
กำลังสุก
กำลังสุก ปาดพี่น้องอุ้ย
สุกเด้อพี่น้องเด้อ แล้วพอเพิ่นมาห้องตอกตอกตอกเด้อ
อืมกระหลอกนะ
จ้า
เออมา
โอ้ยุ่งหลายพี่น้อง
ยุ่งหลายไปไป ป๊าดเบิ่งทีล่ะ มันกำลังเป็น หน่วย
กำลังสุกพี่น้องกำลังสิแก่
กำลังสุก อืมกำลังสีแก่เต็มเลยพี่น้อง ป๊าดไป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  โอ้ยดกอีหลี พี่น้องเฮ็ดหยังนี่เฮ็ดต้องบ่ เดี๋ยวเก็บโอ้เฮ็ดเผิง เดี๋ยวไปตาทองเบิ่งเฮ็ดเผิงเลยนี่ ป๊าดพี่น้อง เดี๋ยวไปตาทองเบิ่งเนาะ พ่อว่าตาทอง เอ้าเฮ็ดหยัง เขาเอิ้นเฮ็ดหยัง เฮ็ดเพิงหยัง
เห็ดผึ่ง
เพิงหยัง
ข้าม
อืม
เห็ดผึ่งข้ามพี่น้อง
อืมยังตก
เห็ดผึ่งข้ามใบตองปิว
อืมไป เถามัน ให้ตาทอง อืมอุ้ยเละหมด นี่ตาทอง มาเบิ่งเบิ่ง คือดอกงามแท้ตาทอง
เอ้ยยางมันนี่พี่น้อง
อืม ฮะ
เห็ดอะไร
มาดูดิเห็ดหยังนี่
เอ้ยเห็ดเมาพี่น้อง
อ๋อเห็ดเมา อ๋อไปไปไปเฮียน ปวดขานะไม่ยังตอบอยู่นี่ ไปไปตาทองสิพา ไปเฮียน ลูกสาวก็สิพาไปขายลอตเตอรี่ได้อจ้าเด้อ ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยาย โดยดีเสมอมาจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อให้พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จึงได้ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยจ้าที่มีให้ยายโดยดีเสมอมา
มาพี่น้อง
ไปแล้วพี่น้องไปเงี้ยน ปวดขายังตอดลูกสาวพวกนี้ สิพอไปหาขายลอตเตอรี่นำไป ตาทองยางไปเงี้ยน ยางไปเด้อ ขับรถมาได้ปวดขา <laughs> บาย ถ้าลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า